ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮะ วันนี้หมากับลูกพี่จะเข้าไปท้าทายเกมแข่งวาดรูปกันอีกแล้ว แต่คราวนี้มันจะเป็นการวาดรูปพร้อมกับเพื่อนแบบพร้อมกันเลย real time ไม่ใช่การสลับกันไปมานะฮะ เราต้องแย่งกันวาดรูปในรูปเดียวกันภายในเวลาที่กำหนด ไปดูกันดีกว่าว่าความสามัคคีคือพลังของเราเนี่ยมันจะสร้างผลงานศิลปะหล่อเท่ขนาดไหน Let's go โฮ้ยพี่ร็อค
โอเคเราก็จอกัสเก้กลับมาเกมนี้ที่เราต้องวาดรูปกันอีกครั้งแต่ไม่ใช่เกมแบบเดิมแล้วนะ
ใช่แล้วก่อนหน้านี้เราเคยมาหมดแล้วตั้งแต่สลับกันวาดทีละ turn แต่คราวนี้มันจะต้องวาดพร้อมกันอีลุงตุงนางแน่นอน
พร้อมกันคราเดียวกันในกระดาษหน้าเดียวกันเลยฮัสกี้เราจะตีกันไหมเนี่ยไม่หรอกมั้งเรารักกันดี
มาเนี่ย unlock ทีมเรียบร้อยกดทีม
อันไหนคือทีมแกวะ
นี่มาเข้าทีมพี่ร็อคแล้ว
มาอันนี้จะเป็นโหมดผู้เล่น2คนนะครับแต่บางทีมก็จะวาดคนเดียว
ว้าว
ว้า วโจทย์คือมาเวลฮัสกี้เราวาดตัวอะไรดี
มันก็ต้องเป็นสไปเดอร์แมนเดบี้
จัดไปสไปเดอร์แมน
นี่เลยหน้าสไปเดอร์แมน
แล้วก็ต้องมีลูกตาแบบนี้นี่ วิทุเรศว่ะ
ต้องเอ้ยพี่ร็อคลบทำไม
วาดตาใหม่ก่อนเด้
เขาก็ต้องยิงใหญ่ด้วยมันทำท่ายังไงมือนิ้วโป้งเป็นอย่างงี้นิ้วชี้นิ้วชี้
<laughs> นั่นสไปเดอร์แมนยิงใหญ่เหรอมาก็มันไม่เหมือนนะซะเลยลบนิ้วโป้งโตเป็นจำนวนมากเลยเนี่ย
เฮ้ยมันเหมือนแล้วพี่หรอ
เอ้ยมัน นิ้วมันใหญ่เกินไปบาก็
มันดีแล้วเว้ยอีกข้างหนึ่งต้องโหนเถาวัลย์
เถาวัลย์นั่นมันทาซานเว้ย
ส่วนตัวของสไปเดอร์แมนต้องมีซิกแพค
นี่สไปเดอร์แมนต้องขอบตาดำนิดนึงเพราะว่า
ต้องยิ้มหล่อเท่
ไม่มีปากสไปเดอร์แมนเนี่ยบาก็
งั้นหมาลงสีก็ได้สไปเดอร์แมนสีเป็นไง
สีแดงไงสไปเดอร์แมนจะสีน้ำตาลหรือไงล่ะ
นี่หมาระบายสีให้เอง
นี่สไปเดอร์แมนต้องมีลายที่หน้าหล่อเท่เหมือนลูกบาสสเก็ตบอลเส้นใหญ่
สไปเดอร์แมนมันสีแดงทั้งตัวป่าวะ
สีแดงแล้วก็มีสีน้ำเงินตรงจักรแล้บะก็
สีน้ำเงินตกจากกระแหล
อุ้ยแล้วก็ต้องมีลายแมงมุมตรงกลางด้วยบะก็เดี๋ยวฉันจัดการฮะ
เฮ้ยมาจัดการเองมาจัดการเองแมงมุมต้องเป็นอย่างนี้
เจ๊ก็
มีขา
เอ้ย <laughs> แมงมุมมาอยู่ตรงนั้นตรงกลางเลยเหรอเพราะว่าสองคนเราสามารถวาดได้เร็วยิ่งขึ้นครับ
ใช่แล้วบอกแล้วเนี่ยแหละสามัคคีคือพังหมาอยากให้ตาสไปเดอร์แมนเท่กว่านี้ทำไงดีอ่ะ
เฮ้ยมันเท่อยู่แล้วหมาโง่มันไม่มีเท่กว่านี้แล้วบอกเลย
มันมีเท่กว่านี้ไป ออร่าพระเอก
นี่ ออร่าปุงปิงนั่นแน่
กูเขาไม่รู้พี่ร็อคพี่ร็อค away from home นี่ยายแมงมุมออกมาจากแขนด้วยหล่อเท่เป็นที่สุดเติมตาเออหน่อยดีไหมเบ้
ไม่ <laughs> ไม่แกอย่าบัง
อุ้ยนี่มัน เสาหลักลมไม่หรอ
แกอย่าบังอาจเอาลูกกระตาแกออกไปเดี๋ยวนี้ ลบแกว่าจะลบ ฉันจะลบออกไปไอ้หมาโง่
เนี่ยเสาหลักลมซาเดมิ
มันไม่ใช่จาเดมินี่มันมาเวลมันจะไอ้หมาโง่หยุดเดี๋ยวนี้ไอ้หมา ไอ้
มันดูดีจะตายไปเบ้
มันดูทุเรศสไปเดอร์แมนเขาไม่มีลูกกระตาแบบนั้น
มันหล่อเท่
<laughs>
ผมหล่อมาก
มาดูกันว่าเราจะได้รับการโหวตเป็นที่เท่าไหร่ครับคุณผู้ดูชมอันนี้อะไรอะ
นี่อะไรมาเวลยังไง
ดาวตก เขาจะวาดโลกกัปตันอเมริกาเปล่าเอาไป2ดาวแล้วกันอุ๊ยตัวเดียวกับเราเลยมาก็
เฮ้ยแต่สู้เราไม่ได้เอาไปแค่3ดาว ขอบใจเอาไป2ดาว
เล่นง่ายไปอ่ะเขาให้วาดนะไม่ได้ให้เขียนนะครับ
จะว่าไปหมาก็เขียนนะเว้ย
เราวาดเสร็จแล้วไงแน่หล่อแท้อะไรอ่ะอสูร <laughs> สไปเดอร์แมนหน้าตาเหมือนอสูรใน Demon Slayer เลย
นี่อะไรอ่ะ
คอนทออะไรเงี้ยเหรอ
โอลาฟ
<laughs> เหมือนโอลาฟเอาไป2 ดาว
เอาไปดาวเดียว ดาวเดียวเหมือนเดิม
วิหมาโง่เหมือนจะไม่มีนักวาดหลุดเข้ามาในเซิร์ฟนี้อุ้ย
อุ้ยอันนี้น่ารักมาให้เลย4ดาว
เอาไปเลย5ดาว
ไอรอนสแมนที่แบบมีความเครียดนิดหน่อยอะเส้นเลือดขึ้นหน้าเลยฮักที่น่าสงสาร
อันนี้ออกแนวเหมือนพี่ต่อตอร์ปิโดเล็กน้อย
มาให้3ดาวแล้วกันอย่างน้อยก็ดูออกนะเว้ยเหรอ เนาะเราพ่ายแพ้ให้กับไอรอนแมน
เออ
เราแพ้เพราะอะไรอะเราแพ้เพราะใยแมงมุมออกจากกันแล้วเหรอ
โจทย์ต่อไปนั่นคือ monster โอ้ของถนัดของพวกเราอยู่แล้ว husky จัดไป
นี่เลยเราทำ monster slime ดีกว่าพี่เลี้ยงเนี่ยหัวของมัน
นี่คือกฎของฉันเราวาดกันคนละครึ่งโอเคปะ
เฮ้ยไม่เอา
อ่ะไม่เอาก็ได้
นี่คือมือของมันนี่ลูกตาของมัน
<laughs>
มาให้พี่ล็อกวาดตัวแล้วกันมาจะสานฝันโคคุชิโบต่อไปเบ้
ไอ้นี่ก็อะไรกับอสูรนักหนาเนี่ย
เฮ้ยมาเพิ่งดูมาอากาศาสตร์ใดเหรอเท่มากเลย
มาเป็นอสูรไหมครับ
ขายประกันมีเขาแบบเนซึโกะนิดหน่อย
นี่มีเล็บด้วยมีเล็บแหลมแหลมคม
อุ้ยมารู้แล้วพี่ล็อกเรารวมมิตรเลยดีกว่า
รวมมิตรอะไรอ่ะ
รวมมิตรอสูรไงแล้วก็เนี่ยมีเลือดบนหัวแบบโดมะ
โอ้ยไอ้บ้าบ้า
อ้าปากด้วยดีกว่ามีเขี้ยว
จัดไปงั้นฉันวาดระบายสีเลย
สีเขียวนะเกียร์เดเว้ย
ก็มันเป็น monster ก็จะเอาสีอะไรอ่ะจะสีชมพูไปล่ะ
เว้นลูกตาไว้ให้หมาลงสีหมาจะวาดแบบโคคุชิโบ
เป็นอะไรกับหกตาบ้างไปเนี่ย
มันเลือกมองได้ไงพี่เราก็อยากจะมองตาไหน
<laughs> มันไม่มีจมูกกับหมาโง่
น่าไง
ไม่เอาจมูกมันต้องรูใหญ่ๆหน่อยดิ
น่าเกลียดมันแค่ขี้มูกเยอะหรือไงทำไมจมูกมันบานขนาดนั้น
<laughs>
ไหนมาดูผลงานของทุกคนกัน
แบบมีศูนย์ดาวไหม
มันก็ดูเป็นปีศาจดีนะพี่ล็อกมาให้2ดาว
<laughs> มันไม่ monster เลยมันดูฆาตกรโรคจิตอะ
เฮ้ยนี่ปีศาจมาให้3ดาว
เอออันนี้ดู monster หน่อย
ของเราอะ monster สุดแล้วเว้ย
แน่ใจเลย
ใช่
อุ้ยอันนี้ก็ดู monster นะเนี่ย
ให้2ดาวแล้วกันมันง่ายไปหน่อยนี่ของเราหล่อเท่ monster
ออกมาจากขี้ของอสูรจันทราเบอร์1ครับ
ขอตั้งชื่อว่าโคคุชิโดมัสึโก monster
<laughs> อะไรอะกระทิง
เอาไปดาวเดียวพอ
ไว้ 2ดาวอะ
อย่างนี้พี่เราให้2ดาวอีตัวแรกยังดีกว่า
อัน 1ดาว อัน1ดาว
อีนี่ก็เอาไป1ดาวผีขนตูด อุ้ยอันนี้น่ารักมาให้3 ดาว
เฮ้ยเขาคล้ายๆเราเลยตัวก็สีเหมือนกันน่าจะมาจากตระกูลเดียวกัน
เขาลงสีไม่เสร็จเขาอีกข้างไม่มีสี
เออนี่มัน Energy Drink
อันนี้มาแหวกแนวชอบให้2 ดาว
ให้2 ดาวแล้วกันให้ในความครีเอทีฟผู้ชนะนั่นก็คือ
ดูไว้ เขาโหวตให้เพื่อนกันเองแน่เลยอ่ะเว้ยย้ายเซิร์ฟเรียบร้อยมาเชื่อมั่นเซิร์ฟเนี้ยเขาต้องเล่นกันดีแน่นอนแล้วคนนี้เต้นอะไร
อุ้ยเขามีท่าเต้นด้วยแบบก็ซื้อได้ไหมอ่ะนี่ไงตังไม่พอ
คราวนี้เราจะต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้โจทย์ของเราก็คือ
ว้าวม้าน้ำ
เชื่อใจมาได้เลยเนี่ย layer 1เดี๋ยวพี่ล็อกดูเนาะ
นี่ม้าน้ำมันต้องตาอย่างนี้
อุ้ยมันโปเกมอนเลยพี่ล็อกนี่มันจะมีงอนอย่างนี้
ไอ้หมาก็แล้วก็ต้องมีถุงอย่างนี้
นั่นอะไรงวงช้างพี่ล็อกทุเรศนี่ทุกคนมาน้ำแล้วน่ารักยังกับโปเกมอน ลูกก็ไม่กดลบของหมาทำไม
มันไม่เป็นอย่างนั้นน่ะมันไม่แหลมขนาดนั้น
มันเป็นอย่างนี้หรือจะให้มันเป็นอย่างนี้เหรอพี่
เออมันต้องหล่อเท่แบบนั้นแหละถูกต้องเออ
ไม่เอา
ไอ้หมาง้อแกยาวใช่ป่ะ
มันจะต้องหน้าเหมือนทำเป็ดไม่อย่างนี้ต่างหาก
มันไม่ได้ปากสัดส่วนมันไม่แบบว่า The Face Thailand นึกออกป่ะ
ระหว่างที่หมาจะวาดหลังม้าน้ำแบบที่หมาอยากให้เป็น
ไม่เอามันต้องแหลมแหลมโว้ยหมาง้อ
ไม่เอาปากเหมือนรูตูดเลยนะเกียร์อะ
ก็มานะมันปากไปอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
งั้นเอาอย่างนี้พี่ลองวาดหลังหมาวาดปากห้ามแยกกัน
ได้เลย
นี่ทุกคนเห็นไหมสามัคคีคือพังสิ้นดีแล้วนั่นอะไรก็ซิล่าเหรอฮะทุเรศมากเลย
ฉันระบายสี layer 3แล้วไม่สนละ
นี่ทุกคนหมาจะลง background เองหรือพี่ล็อกจะมาลง background
background อะไรแล้วฉันลงสีม้าน้ำแกอยู่นี่ไง
มาต้องเพิ่ม item ลับ ปุ๊ก
อะไรอะ น่าเกลียดเลยเห็นไหมดูดิมันมีอะไรติดหน้า
item เพิ่มความน่ารัก อุ้ยหน้าตาดูดีใช้ได้มาให้3 ดาว
ให้2 ดาวแล้วกันเหมือนสิงโต <laughs> เหมือนสิงโตอ่ะ
เหมือนม้าน้ำโดนไฟช็อตไปหน่อยนี่อันนี้ของเราออกจะน่ารักเอา5 ดาวมาให้ฮัสกี้โดนเดย์อุ้ย สองคนนี้เขาลอกกันหรือเปล่ามันเหมือนกันเลยอ่ะ
อันนี้ให้3 ดาวแล้วกัน
มาก็ให้3 ดาวหน้ามันเหมือนปลาโลมาไอ้นี่ปลาโลมาหนักกว่าเดิมอีกเอาไป2 ดาว
เอาไป2 ดาวพอ1 ดาวแล้วกันนะ
แล้วหมูหมากาไก่แมวข้างๆนี่คืออะไร
อุ้ยอันนี้ใช้ได
อุ้ยอันนี้น่ารัก้ให้4 ดาว
ให้3 ดาว
พี่ล็อกกี้งกดาว
4 ดาวก็ได้ผู้ชนะก็คือเจอ
ชูไหมเราอยู่อันดับสุดท้ายเลยอ่ะ
มันต้องมีอะไรผิดพลาดอะหมาง้อ
มาไปอยู่แล้วเซิร์ฟเนี้ย นี่เซิร์ฟใหม่มีแต่คนหน้าตาประหลาด
ลุงคนนี้มากับเจ๊คนนี้แน่นอน
ดาวเหมือนพี่ล็อกเลย
เฮ้ย
คนนี้ก็ได้เดียวคนนี้ดาวเหมือนพี่ล็อกเลย
เออก็ยังดีนะดูหล่อล่ำเด
มากลัว มาพี่ร็อคเขาเนี่ยมาเชื่อมันเลือกทีมเร็วเข้า
แต่นี่แหละ
มาเลือกทีมเองดีกว่าพี่ร็อคเอาประมงคลเอาพี่ร็อคเลือกเรา
อะไรประมงคลประมงคลอะไร
ก็พี่ร็อคเลือกทีมแต่เราแพ้ตลอดเลยคราวนี้เราเกี่ยวก้อยสัญญาไม่ตีกันแล้วนะพี่ร็อคเราต้องตั้งใจและต้องการความสามัคคีคือปัง
สัญญาก็ได้วะว้าว
ฉลามเชื่อมั่นได้เลยเหรอลายเส้นอยู่ใน layer 1นะพี่ร็อคไม่หงอนแล้วเดี๋ยวหมาจะวาดปานวาลีเองพี่
ปา
สายตาหลามต้องมุ่งมั่น พี่ร็อคจะวาดตาทำไมสองอัน
<laughs> ก็แกจะวาดพร้อมจะทำไมล่ะตาฉลามอะไรตาต่ำขนาดนั้น
ไม่เอาพี่ร็อคฉลามตาสูง
มันต้องตาสูงนี่ตาต่ำมันก็เป็นคนตาต่ำดิวะ
อันนี้เลยพี่ร็อคก็ลงไประบาย background เลยประมาณจะลงสีฉลามไป
เดี๋ยวจะระบาย background ก่อน
คราวนี้ตั้งใจสุดยอดแล้วต้องชนะให้ได้เว้ย
อย่างน้อยต้องขอ1 ใน 3อ่ะตอนนี้1 ใน 3ยังไม่ได้เลยหมากอ้อรันทดชะมัด
อย่างน้อยเราต้องมีที่ยืนเพราะหมาอุตส่าห์ซื้อท่าดีใจไปแล้วยังไม่ได้ดีใจเลย
นั่นคือเหตุผลที่แท้จริงครับคุณผู้ชมอยากใช้ท่าดีใจ
ฉลามควรกินอะไรหน่อยมาพี่
ฉลามกินอะไรอ่ะ
กินนูบไหมอ่ะ
เดี๋ยวฉันวาดรูปให้มา
ทุกคนดูนูบของพี่ร็อคดิ
รูปของฉันมันผิดตรงไหน
น่ากลัว
มันเป็นรูปที่ออกจากดูดีมีสกุล
พี่ร็อคไม่แฟชั่นเลยนี่เดี๋ยวหมาทำให้ดูมันต้องมีตัวที่มันแบบโดนกินไปแล้ว
ฉลามฟันเหลืองนิดหน่อยดีไหมมังง้อ
ลูกกูไม่เอาเราจะชนะไม่ใช่หรอ
ชนะดิมันก็ต้องเติมสีฟันสักหน่อย
ลูกกูไม่เอา
นี่ไงแกจะไม่เอาอะไรฉันเสร็จแล้วเนี่ย
หมายอมลบสีออกหมดเลยเนี่ยทุกคนดูพี่ร็อคเทเกมถ้าแพ้ก็เพราะพี่ร็อคอะ
ไม่แพ้หรอก
ทุกคนดูพี่ร็อคดิ นี่มันตาละเละแล้วตาละลาเอาไปเลย3 ดาว
2 ดาวพอ
อุ้ยฉลามปุ๊กปิ๊กน่ารักมาให้3
กบ
ดาว
อึ่งอ่าง <laughs> ดูยังไงก็อึ่งอ่าง2 ดาวพอ
ฉลามจิ๊บบุยไง
ฉันจะไม่ใจดีอีกต่อไปแล้ว
นี่อะไรสนิกเมดาวเดียวนี่อันนี้ของเราหล่อเท่เอา5 ดาวมาเดี๋ยวนี้ นี่มันตัวอะไรพยูนเอาไว้ดาวเดียว
<laughs> ดูยังไงเป็นฉลามวะเนี่ย มันก็รู้เรื่องแหละว่าเป็นฉลามอะ
เอาไป1 ดาวเป็นเพื่อนในพยูนเมื่อกี้
ผู้ชนะ ก็คือต้องมีเรายืนต้องมีเจ๊ อย่างน้อยก็ได้ยืนบนที่3
เห็นไหมถ้าเราระบายสีเสร็จทันแล้วฟันฉลามไม่เป็นอย่างนั้นเราได้ที่1แล้วเบ้แล้ว
ไม่เกี่ยวหรอกนะ
เกี่ยวนี่ในที่สุดหมาก็ได้มีท่าดีใจแมวน้ำนะดอลฟิน
นี่ดูดู <laughs> ดูท่าดีใจเด้
ลูกพี่อ่านปากหมานะคะจริงจังดออิง
จริงจังดาวเองโอเคจริงจังดาวเอง
ladybug นี่มันคือตัวอะไร
แมงที่เป็น
อ๋อมารู้แล้วไม่ล็อกได้นี่เต่าทอง
เต่าทอง
พี่ล็อกเราควรวาดขายังไง
ขามันจะเป็นอย่างนั้นแหละ
ไม่ มีปัญหานิดหน่อยมันมีกี่ขามันเป็นแมลงมันต้องมี6ขาดิ
8 ขา เอาเข้าไปคนหนึ่งบอก8คนหนึ่งบอก6
ก็8มันคือแมงมุมไม่ใช่หรอแมงมี8ขาแมลงมี6ขาไม่ใช่หรอ
เออจริงด้วย
นี่ว่าจะวาดให้เลดี้บักกออยู่บนใบไม้นี่จริงจังดออิงคราวนี้เราต้องได้ยืนบนที่หนึ่งแน่นอน
ยืนบนที่หนึ่งแน่ๆครับคุณผู้ชมติดตามคอยรับดู
พี่ลองมาอยากเติมตาให้มัน หน้ามัน เบรกต้องมีสีหน้าให้มันนิดหน่อย
อะไรของแกวะเนี่ย
พี่ลองไปทำตัวอื่นเลยไปชิวๆเดี๋ยวมาว่าตาของมาเองไปพี่ลองชิว
ไอ้หมาโง่นะทำอย่างกับฉันเป็นคนไม่จำเป็น
มาอยากลงแสงและเงาให้ใบไม้ไม่เอาดีกว่า ลงแสงเงาให้เต่าทองดีกว่าเต่าทองไม่มีมิติแล้วนั่นไม่ทันแล้วไม่ทันย้อนกลับย้อนกลับเฮ้อ
ไอ้หมาโง่ <laughs>
นี่มันหมัดหมาชัดๆเอาไปเลยดาวเดียว
มีศูนย์ดาวไหม
และนี่มันเลดี้บักกี่โมงถึงแม้มันจะน่ารักแต่มันไม่ตรงโจทย์นะเจ๊
อันนี้เหมือนแบบไม่เอาอะไรแล้วครับ <laughs> เงาะ
อันนี้หมัดหมาเป็นแกง
เงาะ
เงาะโลละเท่าไหร่จ๊ะเจ๊
อยากกินเงาะเลยเน่มันต้องอันนี้ไม่ที่หนึ่งก็ไม่รู้จะที่เท่าไหร่แล้วฮัสเก้
ถ้าไม่ได้ที่หนึ่งเนี่ยคือโกงนะคะทุกคน
<laughs>
เขาเป็น FC พี่ร็อคหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมต้องเขียนชื่อฉันวะหรือว่าจะเขียนว่าแบบแมงสาบโรสอย่างนี้เหรอเขียนก็ไม่ถูกอุ๊ย
โอ้ยคนนี้ใช้ได้หมาให้3ดาว
ให้2ดาวแล้วกันอยากชนะ
มันดูช่วยไปหน่อยอะทุกคนแล้วแบบต้นไม้เด่นกว่าเต่าทอง
อันนี้ก็2ดาวแล้วกัน
อันนี้ก็น่ารักพี่เราบอกมีปัญหานิดหน่อย
อะไรอะ
มาปวดขี้
ที่หนึ่งก็คือใช่
เจ
ในที่สุดอย่างนี้ต้อง
ในที่สุ ด ตื่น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 
นั่นแหละฮะคุณผู้ชมฮะรีบเลิกก่อน
หมาจะต้องรีบไปขี้แล้วฮะทุกคนถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหวังว่าที่ไม่ด้วยกันมาไปขี้แล้วทุกคนบ๊ายบาย